บนดอยสูงของอำเภอปงจังหวัดพะเยา เส้นทางที่คดเคี้ยวไม่เพียงเป็นอุปสรรคต่อการเดินทาง แต่มันยังเป็นกำแพงระหว่างเด็กและโอกาสในชีวิต ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้จัดตั้งโครงการทุนการศึกษาแก่เด็กบนพื้นที่สูง เพื่อมอบโอกาสให้ฝันยังคงเดินต่อไป เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว นายดวงฉกันต์ แซ่เท้า นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปงจังหวัดพะเยา โตมากับไร่ข้าวโพด และภาระช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก แต่เมื่อไร่ข้าวโพดไม่อาจตอบโจทย์รายได้อีกต่อไป เขาและพ่อจึงตัดสินใจลองเสี่ยงปลูกต้นทุเรียนจำนวน สองร้อย ต้น หวังเป็นทางรอดใหม่ของครอบครัว แต่เพราะไม่มีระบบน้ำที่เหมาะสมกับพื้นที่สูง ต้นทุเรียนได้ตายไปทีละต้น จนสุดท้ายเหลือรอดแค่เพียง เจ็ด ต้น โดยเจ็ดต้นที่เหลือรอด กลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดวงชการ แซ่ท้าครับ อายุ สิบหก ปี เป็นนักศึกษา สสช.บ้านน้ำค้าเรียนอยู่ระดับชั้นม.ต้นครับ ผมได้นำเงินทุน ห้าพัน บาท มาช่วยครอบครัวทำระบบน้ำในสวนทุเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาถอนงชนาทิพย์ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสสช ที่คัดเลือกในดวงชการแซ่เท้ามาเป็นนักเรียนทุนของสสชบ้านน้ำคะนะคะ เพราะว่าน้องเขามีความขยัน มีความอดทน แล้วก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาครอบครัวของตนเองให้มีรายได้ค่ะ รวมไปถึงอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนนะคะ ในการเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำเกษตรแบบใหม่ค่ะ จากที่เขาปลูกแต่ข้าวโพดอะค่ะ น้องเขาก็อยากบอกว่าที่บ้านเขาทำทุเรียนอยู่แล้วค่ะ เขาอยากจะพัฒนาสวนทุเรียนให้สามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนค่ะ แต่ว่าที่สวนทุเรียนของเขายังขาดในการบริหารจัดการน้ำค่ะ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญในในการทำสวนทุเรียนบนพื้นที่สูงนะคะ ก็เลยมาปรึกษากับครูค่ะ ในการเขียนโครงการในการวางแผนในการจัดทำระบบน้ำในสวนทุเรียนค่ะ แล้วก็น้องเขาก็ทำด้วยตนเองหมดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกาดแซ่เท้านะครับ ซึ่งเป็นพ่อของนายดวงใจกันแซ่เท้านะครับ ก็ขอขอบคุณครูสกรนะครับ ที่ได้มีกองทุนมาให้ในดวงใจกันแซ่เท้านะครับ เป็นกองทุนละ ห้าพัน บาทนะครับ ทุกวันนี้ ลูกก็เอากองทุนนั้นมาช่วยผมซื้อผ้ามาปูบ่อแล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ซื้อระบบไฟฟ้าประปานี่ต่างๆนานานะครับ ก็ถือว่าเงินก้อนนี้มาช่วยผมได้เยอะขอบคุณครับ
ผมไม่ได้ปลูกแค่ต้นทุเรียน ผมกำลังปลูกอนาคตให้กับครอบครัวผมครับ
ทุนที่นายดวงฉกรรจ์ แซ่เท้าได้รับ เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด ทุน จากโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากบนพื้นที่สูง และคณะกรรมการที่มุ่งหวังให้ทุนกลายเป็นโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต จากเงินทุนที่นักศึกษาได้นำไปต่อยอดและพัฒนาระบบน้ำในสวนทุเรียน ทำให้ฝันที่เกือบจะหยุดลงสู่รากฐานของชีวิตใหม่ และวันนี้เขาไม่ได้ปลูกแค่เพียงต้นทุเรียน แต่เขายังปลูกความหวังในหัวใจของคนทั้งครอบครัว